สวัสดีครับ วันนี้ผมมีบทความเรื่องอาการเดจาวูมาฝากครับ เคยเกิดอาการแปลกๆกับคุณบ้างไหม อาการที่เหมือนกับตัวเองฝันไปแล้วฝันก็กลายเป็นจริง อาการที่เห็นภาพและอยู่ในเหตุการณ์ตลอดเวลาแล้วก็เป็นจริง อาการที่เหมือนคนมาเตือนให้ระวังภัยและแล้วภัยนั้นก็เกิดขึ้นมาจริงๆ อาการเหมือนตกหลุมรักโดยฉับพลันว่าคนนี้นั้นใช่เลย อาการที่คล้ายๆกับเคยพบเห็น หรือเคยอยู่ในสถานที่ต่างๆทั้งที่ไม่เคยไปมาก่อน ทฤษฎีของเดจาวู เดจาวู เดจาวูได้บันทึกขึ้นมาจากนักวิทยาศาสตร์ชาวฝรั่งเศส อาการเดจาวูคือรู้สึกเหตุการณ์นั้นเคยพบมาก่อนหน้านี้ทั้งๆที่เคย พบเจอครั้งแรก โดยเราอาจจะคิด ว่าเรานั้นเพ้อฝันไป เดจาวูเป็นปรากฏการณ์ทางจิตที่เกิดขึ้นได้กับทุกคนและทุกเวลา อาจเป็นอดีตชาติ อาจเป็นโลกคู่ขนาน อาจเป็นพลังจิต หรืออาจเป็นแค่ภาพลวงตาของทางสมอง ทฤษฎีแรก สิ่งใดก็ตามที่เคยเกิดขึ้นไปแล้วในอดีต จะย้อนมาเกิดซ้ำอีก เราจะผ่านประสบการณ์มากมายและบางสิ่งบางอย่าง หลงเหลือในความทรงจำแล้วย้อนกลับมาอีก ทำให้รู้สึกว่าเรานั้นเคยเห็นมาก่อน เดจาวูเป็นประสบการณ์ทางจิตวิญญาณ ศัพท์ทางวิทยาศาสตร์เรียกว่าเดจาวู มันเกิดจากการที่ขณะหลับจะมีการหลับอยู่หลายขั้น ถ้าเห็นอนาคตที่เคยทำก็จะอยู่ประมาณขั้นที่3 ยิ่งขั้นมากกว่านั้นความสัมพันธ์ระหว่างร่างกายและจิตวิญญาณจะยิ่งห่างไกลกันออกไป ถ้าหลับลึกถึงขั้นที่5 ก่อนจะหลับรู้สึกจะชาตามร่างกาย ขยับตัวเองไม่ได้ พูดไม่ได้ ลักษณะที่คนทั่วไปเรียกว่าผีอำ ถ้าหลับในสภาพนี้อัตรา ซิงโคกับร่างกายจะลดลงจนเหลือศูนย์ และวิญญาณก็จะหลุดออกจากร่างกาย ทฤษฎีที่2 พลังจิต บ้างก็ว่าเดจาวูเป็นพลังจิตรูปหนึ่ง บ้างก็ว่าเป็น ทิพจักขุ ญาณ ซึ่งได้มาจากการเจริญสมถภาวนาในเมือง ของกสิณ3เราทุกคนมีพลังจิตเพียงแต่อ่อนและเข้ม บางทีเราไม่ได้ฝึกและกดเก็บไว้ภายใน วันดีคืนดีก็ล้นออกมาตามตำรา ถ้าได้ฝึกเราสามารถควบคุมได้ มีนักพยากรณ์หลายคนพยากรณ์ ได้จากการเพ่งว่ากันว่า มีผู้หนึ่งที่เดจาวูแรงกล้ามาก หาใครเทียบไม่ได้เขาชื่อว่านอสตราดามุส ทฤษฎีที่3 จักรวาลคู่ขนาน อธิบายเกี่ยวกับ จักรวาลคู่ขนานที่ดำเนินไปพร้อมจักรวาลที่เราอยู่นี้ ทฤษฎีนี้นักฟิสิกส์คิดขึ้น มามีเหตุการณ์ลังเลอยู่สองทาง แต่เราตัดสินใจไปทางหนึ่งเราคิดว่าณวันนั้นเราตัดสินใจไปอีกอย่างหนึ่งอะไรจะเกิดขึ้นในโลกนี้ที่เรามีตัวตนอยู่ขณะนี้ขณะเดียวกันก็มีอีกคนหนึ่งในอีกโลกหนึ่งและมีโลกคู่ขนานมากมายจนนับไม่ถ้วน ทฤษฎีสุดท้ายคิดไปเองตามแนวคิดของหลักวิทยาศาสตร์อธิบายว่าเกิดจากการสมองแปลข้อมูลผิดพลาดพูดง่ายๆคือไม่ได้เห็นมาแล้วแต่คิดไปเองแล้วนั้น ทางการแพทย์เรียกว่าการไหลของคลื่นสมอง เกิดผิดปกติสมองของเราก็เหมือนเครื่องจักรย่อมเกิดการผิดพลาดขึ้นได้ ทำให้การกระทำที่กำลังทำอยู่ณขณะนั้นคลับคล้ายว่าเคยเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้วแต่ไม่สามารถจดจำเวลาได้ ครับวันนี้ผมฝากไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ